งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครู จะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวยหรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญ จะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอปัญญาหามีไม่ พันหมื่นแสงสุรีฉายขจายไกล มิแจ้งใจค่าล้ำเท่าคำครู
เอย ชีวิต วิถีใหม่ คลายม่านหมอก โลกภายนอกห้อง เรียนคอยเขียน คู่ กรองแห่งคุณธรรมและความรู้ นำศิษย์สู่หนทางอย่างควร เป็น ครู จ งจิตพันวรสอนหลักคิด พื้นฐานวิทยาศาสตร์ อาจยาก เข็น ครูชี้แนะ อธิบายด้วยใจเย็น ดุจแสงเพ็ญผ่องฟ้าในรา ตรี ครูสุดใจ สีบุญเรืองเปลืองความรู้ครูดุจคู่มือพาสอนหน้าที่บัวตายตมจึงโผล่พ้นเป็นคนดี ดุจสุรีส่องแสงชานวันหมอก มัว เอ้ย ครูจินตนาพิชัยรัตน์สอนศาสตร์ศิษย์ ภาษา อังกฤษสำคัญใช้กัน ทั่ว ก้าวทันยุคทันสมัยไม่ หวั่นกลัว ดุจแสงตัวหิ่งห้อยน้อยแต่ งาม ครู เอ๋ย จะรวยพร แก้ว เชื้อเอื้อโอบอุ่น ครูการุณ สอน ศาสตร์สมบัติ สยาม อ่านเขียนคล่อง ภาษาไทยจับใจความ ดุจแสงยามเทียนส่องเห็นทอง แท้ ทุกแสงหลอมรวมจิตศิษย์จนแกร่งถึงวันแห่งการเกษียณเปลี่ยนกระแส เทียนต่อเทียนยังสว่าง กลางดวงแด สืบทอดแม่พิมพ์ไทย ไม่ร้าง รา ขอ แสงธรรมสัพพัญญูครูของโลก ล้างทุกโศกโรคภัยได้รอ ท่า รวมความดีทั้งสิบ ทัศ น้อมศรัทธา เป็นแสงทิพย์ บูชาพระคุณ ครู